เอาละครับโอ้โหเฮ้ยโอ้โห คนโคตรเยอะไอ้บ้าโอ้โหโคตรเยอะโอ้ดูดิ โคตรเยอะ ดีก่อนเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแตมเมอร์นะครับแล้ววันนี้นะฮะเราก็ไปอยู่กันในเกม ฟรีไฟ กันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมต้องบอกตรงๆว่าผมไม่ได้เล่นมาเป็นเวลา1สัปดาห์แล้วนะครับผมก็คือนานๆจะเข้าเกมแล้วก็เล่นแค่ 4vs4 นะครับคือไม่ได้เล่นนานมากนะฮะคือมากเดี๋ยวนี้เรามาร้อนเอ้ยทุยย้อนรอยฝีมือซะหน่อยละกันเดี๋ยวพวกนู้นนะเจอผมเฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มาไงเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวโคโน่เฮ้ยมาไงวะเอ็งมาไงวะเอ็งอย่าห้าว มาดิเดี๋ยวเจอกันเราอะมาดิเดี๋ยวเราอะเดี๋ยวเจอกัน ก็มาดิครับผมเอ็งดูดิโอ้กระตุกกระตุกกระตุกอย่าเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอาฮะติดพิษตายไปดิ ติดพิษตายไปดิกวก ห้าวนักหรอห้าวนักหรอต้นเกมละห้าวจังห้าวเกินเอาละครับคุณผู้ชมฮะเอ้ยโคโน่โคโน่มันมีรอยโคโน่วะครับเอ้ยเฮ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 ้ยเอ็งคิดว่าเอ็งจะแอบพี่ได้เหรอวะสงสัยเก็บของเก็บเก็บเก็บโอ้ยสามนัดไม่ตายอ๋อเดี๋ยวโอ้ สามนัดไม่ตายครับคุณผู้ชมบ้าไปแล้วมาดิครับผมมาดิครับพี่หนูมาดิครับพี่หนูตายไปดิตายไปดิหนู ตายเป็นสั่งโอเค เดี๋ยวไปหาคนกันต่อเลยนะครับผมตอนนี้แบบผมว่ามือมาว่ะมือน่าจะมานะครับผมเอาเรื่องโอเค โอ้ เกมหลุด เฮ้ย
A few moments later.
เฮ้ยเมื่อกี้เกมหลุดนี่แหละไปไหนครับพี่หนูโคโน่ย่อเอ้ยวันนี้ใจดีวันนี้ใจดีให้เขาหน่อยละกันคือวันนี้อารมณ์ดีครับผม ทุกคนอาจจะแปลกหน้าแปลกตาหน่อยนะครับเพราะว่าผมตัดผมมานะครับหัวโล้นเลยทีเดียวหัวโล้นโอ๊ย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 ข้างหน้ามีคนยิงกันครับคุณผู้ชมคือเคยเห็นปะล่ะมีที่ไหนอะตัวโรนัลโดแต่ใส่เสื้อบราซิล เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนะครับคุณผู้ชมนี่ล่ะนี่อะไรนมเอ็งใส่เสื้อบอลเหรอวะเดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อบราซิลกันพี่จะบอกให้ เอ็งไม่มีเสื้อบราซิลก็ตายไปนะ โอเคครับคุณผู้ชมฝากกดไลค์ subscribe คลิปนี้คนละ1ไลค์นะครับเอ็งนี่ก็ยิงกันจังเลยเฮ้ยผมก็ 4-1 มานะครับผมคือแบบอยากจะย้อนรอยฝีมือครับคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวยามาดิเดี๋ยววันนี้นะผมจะแบบบูสุดเหวี่ยงเลยนะครับผมโอเคอ้าวไอโนโอ โคโน่ตลอดเลยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกก็โดนดิครับออกก็โดนดิ เฮ้ยมีคนอยู่บนหัวมีคนอยู่บนหัวโอ้คนนี้มันยัวเยียเกินเฮ้ยมันอยู่บนก็เจอระเบิดดีครับผม เสร็จพี่ไอ้หนุ่มมีระเบิดวะมีระเบิดวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหแต่ละตาผมรู้สึกว่าผมจะตายโง่มากนะครับไอ้นี่ก็ยิงไม่ตายอีกโอ้ คือเมาส์ด้วยครับผมไปได้ไหมครับบุกี้ ตัวแตกไปดิแม่ง โอ้โห รู้ไม่ได้ว่าหงุดหงิดลงไปก็ตายตายตลอดนะคือแบบตายโง่ตลอดนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยคือจะมีตาหนึ่งที่แบบได้เล่นดีๆมั่งปะวะเนี่ยงงเหมือนกันไอ้นอม เฮ้ย วิ่งมาหรอไม่ใช่หนุ่มนี่ว่านี่มันสาวนี่มันสาวมีตัวอยู่ในนี้ครับผมสาวปะวะผู้สาวเฮ้ยผมอยากกับสนายยิงหัวผมอยากกับสนายยิงหัวผมว่าโดนไว้ตัวเนี้ย มาดิมาดิมาดิเฮ้ยคือไม่ได้เล่นนานรู้สึกว่าเกมมันลื่นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าแต่ทำไมเกมผมมันโคตรลื่นเลยวะ อ่ะดักดัก ดักดักได้ดักได้เกือบดักได้ดักดีเฮ้ย ผมอยากยิงหัวว่ะอยู่นิ่งๆ เฮ้ย เฮ้ยยิงหัวโดนตัว เฮ้ยมันบ้าไอ้ยิงไม่โดนหัว เฮ้ย ผมยิงหัวแม่งเข้าตัวเยี่ยม เยี่ยมคุณภาพ ไอ้ ยิงหัวแม่งเข้าตัวครับคุณผู้ชม นี่อันนี้ท่าใหม่นี่อันนี้ท่าใหม่ครับคุณผู้ชม นี่อันนี้ท่าใหม่โคตรเท่มันคือมันยังไม่เข้าเกมนะแต่ผมมีก่อนนะโทษทีระเบิดโดนด้วยโคตรเฟี้ยวครับคุณผู้ชม โอเคฮะโอ้ของนี่ก็โคตรเกลือจังโอเคครับ3คิวอันนี้เคียวใหม่ด้วยนะครับผมเคียวใหม่ที่ผมถืออยู่โคตรใหญ่นะครับคุณผู้ชมเอ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมาทำไรครับไอ้นมทำไรครับไอ้นมฮะ เอาย่าเอาย่ากูไปใส่เหรอเอาย่ากูไปใส่เหรอหัวแตก เฮ้ยมันตายแล้วนี่ว่าโอเคครับผมว่าตานี้แม่งเอาเรื่องว่ะผมว่าตานี้ผมแบบเอาจัดนะครับคุณผู้ชมเอาจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาจัดนะครับเอาจัดนะครับเอ็งอย่าห้าวเอ็งอย่าห้าวเดี๋ยวเต้นโชว์ไปหน่อยละกันท่าใหม่ครับผมโคตรเท่จริงๆเลยนี่มันท่าทำลายโดนในตำนานบอสนี่เฮ้ยคือแบบมันก็คงจะงงว่าผมเอามาจากไหนอะครับคุณผู้ชม โอเคครับผมเอ้ยผมได้ยินเสียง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 เฮ้ยเอ็งอย่าคิดว่าเอ็งจะดักพี่ได้วะเอ็งอย่าคิดว่าเอ็งจะดักเจอระเบิดเฮ้ย มีตัวข้างนอกอีกโอ้โหมึงจะเยอะไปไหนเนาะแม่งทำไมคือวันนี้ผมเล่น Free Fire ผมรู้สึกว่าผมโคตรซวยครับผม น่าจะตัวเดียวอ้อดึงหัวไปขึ้น
Surprise, motherfucker.
อ่ะ สองตัว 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 แม่งเอ้ยตายโง่ทุกตาเลยครับคุณผู้ชมรู้สึกว่าตรงนั้นจะบวกกันเฮ้ยมีคนอยู่หลังผมผมได้ยินเสียงเฮ้ยเอ็งอย่าทำอย่างนี้เอ็งอย่าทำอย่างนี้อย่าทำให้พี่หลอนอย่าทำให้พี่หลอนข้างล่างโคตรเยอะอู้ข้างล่างโคตรเยอะกอซ่าสวยครับผมได้กอซ่าวะ โอ้โหหลอนเลยแม่งอยู่ข้างหลังครับผมคุณผู้ชมนี่ไงล่ะ ดาวไปเด้ดาวไปเด้ขอซ้ำเอ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่หลังผมได้ยินเสียงเดี๋ยวขอซ้ำไปนี่ก่อนเฮ้ยมันมีคนอยู่หลังผมแม่งมึงจะทำให้กูหลอนไปถึงไหนวะเพื่อนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มาเด้มาเด้ มาเด้ไปไหนวะ มาดิครับผมโอ้มึงก็จูเก่งเกินเนาะ มาเด้ แม่งโอ้ <coughs> ขอแหบเลย เฮ้ย ไอ้โดมโอ้เดี๋ยวเพื่อน น้ำตาจะไหลโอ้คอแหบคอแหบคอแห้งอย่าเจาะเพื่อนอย่าเจาะเพื่อนโอ้ย my god โอ้โห คือคอแห้งเลยครับคุณผู้ชม เฮ้ยคนว่ะเฮ้ยคือมันเยอะเกินมาดูกันว่าไม่ได้เล่นนานยังคมอยู่หรือเปล่าอ๋อฝีมือนี่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมนี่น่าจะโหดกว่าเดิมด้วยครับผมแล้วเองก็ขึ้นมากันไวจังวะ คือวันนี้โคตรเท่ครับผมแต่งตัวผมยาวแต่คือผมตัดผมสั้นไปแล้วนะฮะโอ้ไม่น่าตัดเลยแต่หลายคนบอกตัดก็ดีพี่แต้มนะฮะมันโซบอสติดหัว ติดหัวครับผมคุณผู้ชม ตายนะตายนะอีกดอกตายนะอีกดอกตายนะนะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันวิ่งมาทางนี้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะไอ้นม
お前はもう死んでいる。
นี่ไงล่ะไอ้นมอ้าวเอาแอบทำไรครับผมแอบทำไรครับผมเอ็งยาวสองควงมา
何？
เอ็งย่ามาแอบรู้เปล่า จะเล่นซ่อนแอบกับพี่อ่ะอีก100 ปีเอ้ยข้างหลังข้างหลัง โอ้โห เฮ้ย ซองยาวมึงล้านเมตรหรือไงวะกูยิงตั้งแต่หน้าต่างถึงกลางบ้านเฮ้ยซองยาวนะคุณผู้ชม เฮ้ยวันนี้กูท้อใจลืมกดเปิดอัดคลิปอีกเฮ้ยมีคนวิ่งมามีคนวิ่งมามึงก็มาดิโอ้ยไม่หัวโอ้ยโคโน่กูก็มีครับโอ้ยนี่ไอ้นี่แม่งเป็นไอ้นี่แม่งเป็นไอ้นี่แม่งเป็นโอ้ดูมันเจาะโอ้ยใจเย็นไอ้หนมเฮ้ยใจเย็นเพื่อนกูเพิ่งกลับมาเล่นมึงก็เอาใหญ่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 โอ้ยตัวนี้แม่งเปียวจัดไอ้ตัวนี้แม่งเปียวจัด คือวันนี้ ทำไมผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เจอแต่อะไรไม่รู้โคตรตึงโคตรเถื่อนโอ้โห แม่ง เอ็งไม่ดันมาเดี๋ยวพี่ดันเองเอ็งไม่ดันมาเดี๋ยวพี่ดันเองว่า กูดันเลยละกันมาดิก็มาดิครับไอ้โนมก็มาดิครับเต้นหน่อยละกันโอ้โหกดออกเลยอะครับผม โอ้ my god คนจะหายเอ้ยมีว่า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 โคตรคมไอ้แต้มนี่มันโคตรคมคมที่คมที่สุดในชัยนาก็คือไอ้แต้มนี่แหละวะโอ้โคตรคมมาครับคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ยาผมหมดว่ะเฮ้ยคือผมโคตรคมมาครับช็อตเมื่อกี้เนี่ยคือแบบโคตรตึงอ่ะคือแบบลาก scope แป๊บๆเข้าหัวเลยครับมันคงงงอ่ะอยู่ๆตายครับผมยังไม่ทันวิเดียวก็คิดดูยาก็น้อยเหลือเกินโอ้ข้างหน้ามีคนว่าข้างหน้ามีคนว่าเอาเองน้ำแปะพี่ไปหน่อยเอาเองน้ำแปะพี่ไปหน่อยละกันตัวแตกตัวแตกยับอะครับผมตัวแตกยับอะครับผมเองอย่าขานไปแอบเองอย่าทำอย่างนั้นเองอย่าทำอย่างนั้นมีอีกมีอีกโอ้ยมีอีกโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะโคตรเยอะครับคุณผู้ชมมาดิครับผมคือได้หมดอะ คือได้หมดอะจะเลยแม่งเอ้ยเสียงหกเสียงแหบเสียงแห้งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมาไงวะอย่าทำอย่างนี้อย่าเอ้ย อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้เอ้ยเอ้ยบวก คนสมัยนี้ เฮ้ย เฮียนั่นปืนหรือมีดโคตรคมเลยสัตว์ แม่งเอ้ยกูยังไม่ทันตั้งไอ้บอลเลย กูชักท้อแล้วนะเฮ้ยมีคนโยงบนว่ะกูชักท้อแล้วนะวันเนี้ยยังไม่ได้แชมป์สตาร์เลยครับแต่ละตาคือแบบตายโคตรโง่ครับผมเอาแล้วเองมันไปไหนวะทำทรงตึงแต่ไม่ตึงอันนี้ก็ไม่เอาอุ้ยกอซ่าอีกแล้วคุณผู้ชมแต่ไม่เล่นวันนี้ขอเล่น XM8 หน่อยละกันเราเก็บเสียงมา เฮ้ยของเต็มของเต็ม <coughs> ขอแหบครับคุณผู้ชม เองอย่าเพิ่งบวกกันเองรอพี่ก่อนดีวะเองอย่าทำอย่างนั้นเอ้ยเองอย่ายิงหมดดิเพื่อนโอ้โห รอโรนัลโดน่ะโรนัลโดใส่ชุดบราซิลอะครับผม <laughs> ก็มาดิครับทำอะไรนะทำอะไรนะ ทำอะไรนะทำอะไรนะแม่สาวน้อยทำอะไรนะแม่สาวน้อยหัวกระจุยอะครับผมคือระยะประชิดอะคือแบบอยู่ๆหัวสะดุ้งเอ้ยไอคนนี้คนดีนะกดไลค์ให้ผมอะคนดีนะคนดีคนดีถ้าคนกดไลค์ให้ผมเนี่ยคุณจะเป็นคนดีทุกคนนะครับผมฉะนั้นแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe คลิปนี้ให้ผมด้วยเพราะเสียงผมแหบ เสียงผมแหบมากนี่ครับผมโอ้ยิงถังยิงไม่โดนเลยไปทำอะไรกินวะกูปะโถเอ้ยเฮ้ยคนก็มาดิครับไอ้หนุ่มก็มาดิครับโอ้ดึงหัวไม่ได้เฮ้ย โอ้นกต่อ โอ้โห แม็กซี่ตัวไอ้เหี้ยแม่งนกต่อมันล่อให้ผมยิงนะครับผมเลย ตานี้กูจะได้แชมป์บ้างวะเนี่ยวันเนี้ย แม่งกูตายโง่ทุกตา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งเอ้ยวิ่งมาอย่างงี้เกือบแล้วนะเราอะเกือบแล้วนะเราอะเกือบแล้วนี่หนู เกือบแล้วไอ้หนูหัวทุกเม็ดนะครับคุณผู้ชมหัวทุกเม็ดนะครับผม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอเพื่อนมันออกมาก่อนคือวันนี้ผมโคตรซวยเลย กูไม่เคยเล่น Free Fire แล้วซวยเท่าวันไหนวันนี้มาก็ไอ้โนมเอ้ยสาวแม่สาวน้อยหัวกระจุยเฮ้ยปืนนี้แม่งยิงหัวดีว่ะหรือว่าเป็นเพราะความคมของผมมันเพิ่มขึ้นอัตรา 300% นะครับผมคือแบบคมจัดนะครับคุณผู้ชมคือคมเกินไปครับผมใครเห็นก็ต้องบอกว่านั่นปืนหรือมีดแล้วมึงจะยิงกันทำไมวะ โคตรเยอะเอ็งอย่าเพิ่งยิงกันเพื่อนเอ็งรอให้เราไปฆ่าดีกว่าให้คนอื่นฆ่าน่ะเอ็งอย่าเฮ้ยไม่ออกว่ะมันเห็นผมบอกว่าอ่ะเอาเห็นโอ้ยตัวล่างเพื่อน วายโลน อ่ะโดดอย่างนี้ก็ หัวกระจุยเฮ้ยคือหัวโคตรคมอะครับผมวันนี้ผมยิงหัวคมมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะทุกคนกดไลค์ subscribe นะครับผมเลยได้คมขนาดนี้ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งหมดเลยกู เอาละครับคุณผู้ชมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่น Free Fire ด้วยขนาดไม่ได้เล่นมา1 อาทิตย์ผมยังคมมาครับผมทุกคนก็คิดดู คือแบบคมกับผมก็คงต้องเป็นมีดแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> กูอยากพูดไม่ทันจบมึงมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ลานนั้นก็จะตายไอ้บ้าลานนั้นก็จะตายอะครับคุณผู้ชมโอ้โห
<laughs> Yeah, boy.
มาจากไหนวะเนี่ยโอ้หัวแตกไปดิพาเต้นไปโอ้คือใจหายใจคว่ำหมดเลยอะครับคุณผู้ชม ร้อนเลยเนี่ยไม่ได้เปิดพัดลมด้วยครับผม โอ้โห คือเกมสยองขวัญมาดิคือมันเป็นหัวเราะเอ้ยคือมันเป็นแบบตกใจเท่เนาะโอเคครับผมตอนนี้5 คิวแล้วครับคุณผู้ชมหวังว่าจะคงไม่มีใครอีกแล้วนะฮะ โอเคอ้าวให้เพื่อนมันนี่ว่าเพื่อนมันนี่ว่าแตกไปดีครับผมน่าจะไม่มีอะไรโชว์ท่าไปหนึ่งทีละกัน เฮ้ยผมได้กลิ่นเลือดคนวะผมได้กลิ่นเลือดคนวะโอ้โห ยิงแค่นี้กูยังยิงไม่ตายแล้วกูจะไปทำอะไรกินวะเนี่ยรอพี่หน่อยน้องสาว ใช่ปะวะน่าจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมเฮ้ยตานี้6 คิวอะตานี้มีแววน่าจะแบบโหดสุดที่เล่นมาวันนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคครับเอ้ยมันดักผมว่ะเฮ้ยดักวะเอาไฮไลท์หน่อยละกันไฮไลท์หน่อยละกันไฮไลท์หน่อยละกันเม็ดเดียวค่ะเอ้ยมีคนว่าเอ็งอย่าคิดจะช่วยเพื่อนเองเอ็งอย่าคิดจะช่วยพี่ขอยิงหัวหน่อยละกัน พ่อมึง โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ ทำไมวันนี้กูเล่นไม่ชนะเลยวะ กูโดนอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เอาเป็นว่าหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับโอเคเจอกันใหม่ครับทุกคน ท้อว่ะแม่ง